เอาละครับกราบสวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเช้ามากนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้แบบล้างหน้าแคะขี้ตาเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่า skin Legendary กันนะครับ มันมีสองตัวนะครับที่ผมยังไม่มีนะครับ มันมีคุณพระแม่กาลีนะครับ สวยมากเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วอยากได้มานานแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นคุณฟอกคุณจิ้งจอกลิเลน่านะครับ บอกได้เลยว่า เสียงน้องเพราะมากนะครับ skin นี้เป็น skin รู้สึกว่าจะเป็น Legendary นะครับ นี่เลยนะครับ ใช่ไหม อ่ะ Legendary จริงๆด้วยนะครับ Legendary นะครับ ความจริงคือก็สวยทั้งสอง skin ทั้งสวยทุยสวยทั้งสอง skin เลยนะครับ อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่สางเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเอ่อกิจกรรมนี้นะครับเป็นการสุ่มลูกแก้วนะครับ เป็นลูกแก้วปกตินั่นแหละนะครับ แต่ที่มันจะแตกต่างนิดนึงก็คือนะครับ เราสามารถเก็บพวกนี้นะครับ ไปแลกได้นะครับ ในกรณีที่ที่ที่เราดวงไม่ดีนะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะครับ ผมคงต้องเอาไปแลกแหละนะครับ คงจะเป็นแบบไปได้ยากนะครับ ที่แบบสุ่มๆไปแล้วของพวกนี้จะออกมานะครับ ส่วนมากถ้าจะออกมันจะออกแต่ตู้ซ้ำนะครับ มันจะออกแต่อันซ้ำ rov เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูอัตราแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เอ่อยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรอ เออ ตีไปกลมๆก็ ถ้าจะเอาสองตัวก็ประมาณลูกแก้ว ลูกแก้วห้าสิบลูกนะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมกดทีละห้านะครับ ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นจริงๆนะเนี่ย อืม มีมงกุฎสามกับมงกุฎสองออกมาด้วยนะครับ โอเค ต่อเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราจะสุ่มเรื่อยๆเลยนะนะครับ ไม่ ไม่ อืม <laughs> มงกุฎสามมาแค่อันเดียวนะครับ โอเค สุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ อืม รอบนี้มงกุฎ มงกุฎสองออกมาสองอันนะครับ นั่นแหละนะครับ โอกาสที่เราจะแบบ สุ่มๆไปแล้วเจอของดีๆในตู้เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย <laughs> จากประสบการณ์การเล่นของผมเนี่ย เราได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เออ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เฮ้ย เอาจริงๆ มงกุฎสามกับมงกุฎสองก็ออกดีเหมือนกันนะผมว่า อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเราพอแลกหรือยังนะครับ อ่ะครบยี่สิบห้าแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆตอนนี้ผมมีสี่สิบสี่เลยอะ สี่สิบสี่ ขาด ขาดแต่นิดนึงนะครับ ขาดอีกหกนะครับขาดอีกหกผมก็จะปิดได้แล้วอะ โอเคเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเลยมาเลยนะครับขอบึ้มบึ้มคือลือคือลือนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคสรุปเลยคลิปนี้นะครับ คลิปนี้แสดงว่าเราได้สองตัวเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เราได้น้องทั้งสองตัวเลยนะครับอ่ะแลกคุณกาลีไปก่อนแล้วกันนะครับแลกน้องกาลีก่อนแล้วกันนะครับ ว้าว ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากคือความจริงร่างนี้ผมอยากได้มานานแล้วนะแต่ด้วยความที่ ไม่มีตังค์เนี่ย <laughs> ไม่มีตังค์เติมนะครับ เฮ้ยสวยอะอวดเพื่อนซะหน่อยนะครับ ต้องอวดต้องอวดนะต้องขิงเพื่อนนะครับ น่าจะขิงเสร็จแล้วมั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแลกอีกตัวหนึ่งนะครับ น้องลิเลียน่านะครับ ว้าวน่ารักอะ เอาจริงๆลิเลียน่ามันก็สวยอยู่หลายร่างนะผมว่า น้องมีร่างที่แบบ สวยๆเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู skin น้องซะหน่อยนะครับ เป็น mage หมดทั้งสองตัวเลยเนาะ ตัวแรกตัวแรกน้องลิเลียน่านะครับ เนี่ยน้องลิเลียน่ามีมี skin สวยๆเยอะเลยนะ skin ที่เราได้มาตัวไหนเอ่ย
Neither goddess nor ghost.
ลิเลียน่าเป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งในใน ตัวที่มี skin เยอะมากนะครับ ดูดิเลื่อนแบบไม่หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ สวยนะผมว่า อารมณ์นี้เปล่าอารมณ์ประมาณเดินเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนี่ย ลิเลน่าเออเมโลดี้เนี่ย หางน้องสวยนะ เนี่ยถ้าสังเกตลิเลน่า น้องมีแต่ skin สวยๆทุกตัวเลยนะครับเกือบทุกตัวแหละเพราะว่าสวยทุกตัวแหละนะครับ เลือกไม่ถูกเนี่ยโอเคต่อมาเป็นกาลีนะครับ กาลีเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมแบบแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เนี่ย ไม่ใช่อันนี้เนี่ย อ่าเป็นร่างนี้นะครับ พระแม่กาลีของเรานะครับ Worthy of the Vida นะครับนะเป็นพระแม่มารีเอ้ยพระแม่กาลีเวอร์ชั่นแบบ ออกแนวแบบอวกาศหน่อยๆเนี่ย เฮ้ย สวยนะครับ สวยชอบชอบนะครับ โอเคนะครับ สรุปคลิปนี้เราได้ skin มาสองตัวนะครับ เป็น skin Legendary ทั้งสองตัวเลยเนี่ยสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับ ก็สามารถไปไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมันหมดเขตวันไหนนะนะครับ แต่ก็คงอีกจะประมาณ สี่ห้า วันแหละมั้งนะครับ ปกติก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ